6 นัด
โอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
กูเริ่มเห็นความประหลาดแล้ว ทำไมตัวเลือด 110
ไม่ต้องไปซื้อ เลือด <laughs> ไม่ต้องไปซื้อเลือด120
เดี๋ยวกูไม่เติมเงินนะ กูจะซื้อตัวนี้มาได้แล้วถึกมาก
จะไม่ต้องเติมเงินนะพี่
เฮ้ยกระก่อห้าชิบหาย ถึกชิบหายเดี๋ยววิโรจน์เอาใหม่นะวิโรจน์ถือปืนนะ
อ่ะ
วิโรจน์ถือปืนนะ
เดี๋ยวนับให้
วิโรจน์อยู่เปล่าพยักหน้าหน่อย
ยกออกมายกออกมา
อะไรวะ ทำไมอ่ะ ไม่มันเหมือนมีบั๊กช่วงเนี้ยแพ็คเนี้ยเหมือนมีบั๊ก จะได้แจ้งก็ถูกเข้าใจไหม เอาใหม่นะวิโรจน์พร้อมนะก่อ20พร้อมไหมพิมพ์หน่อยพิมพ์เลขหนึ่งหน่อยพยักหน้าก็ได้มองไม่เห็นหาม <laughs> ไม่เห็นผี เอาใหม่นะโอเค
แล้วเดี๋ยวทักนับนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่งสอง
สอง
สาม
สี่ ห้า หกตาย
ฮะ
อ่ะดูที่เดิม
อะไรวะ ดูที่เดิมดูใหม่นะ
พี่ยืนตรงปืนพี่
วิโรจน์ก่อ 20
หกนัด
อันนี้นะอันนี้ตัวเลือด110ก่อ
ไม่
5ย้ำตัว 20ก่อ5
พี่ ยืนตรงปืนพี่ยืนตรงปืนตรงนี้ตรงนี้จำได้เออ
อ่ะ
ตรงนั้นแหละพี่เล็งอยู่ อะไรวะทำไมกูยิง7นัดตัวเนี้ยหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้าเอาห้านัด
ห้า
5แล้วเว้ย5แล้วเว้ย5แล้วเว้ย
อ๋อโอเคโอเคปกติแล้วพี่ปกติแล้วลอง
อ้าว
ปกตินะ
ทำไมเมื่อกี้มันอยู่ตรงหน้าหยกอะเจ็ดเหรอ
มัน 7 แป๊บนึงคอยดูนะวิโรจน์โดนกี่นัดนะ7นัดใช่ป่ะก่อ20
หกหกนัดครับ
หกพี่หกหก
6นะวิโรจน์มายืนใหม่หน่อย คราวนี้จะตะแคงนะตะแคงยิงนะจะได้ดูจังหวะ จุด damage ที่หนักด้วยของทุกปืนนะเพราะว่าจะมองแค่ ARC อย่างเดียวไม่ได้คิดก็เป็น ที7ก็เป็น snipe ก็เป็น หันข้างหน่อยหันข้างหน่อยวิโรจน์หันข้างหันข้างเหมือนกันอ่ะหันข้างเหมือนกันกับไอโยกอ่ะโอเคด้านไหนก็ได้ ไอ้นี่หันไว้โคโค่หันไว้ไอ้โคโค่เหรอ
โคโฟพี่โคโฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโคโค่ไม่เป็นไรมันก็ตัวเดียวกันกับตัวไอ้ริทันเนาะ
แต่ตัวนี้เลือด110ไงพี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไอ้หยกเลือดเท่าไหร่นะ
เลือด107พี่107ต่อห้า
107 นะก่อ5เลือด5โอเคหนึ่งตรงนี้ damage หนักนะ
สอง สาม สี่
4นัดตายนะผมที่ผมบอกว่า ARC 4นัดตายคือเป็น ARC ที่ยิงหนักที่สุด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เดี๋ยวของวิโรจน์นะผมของวิโรจน์เนาะ วิโรจน์น่าจะตอนแรกมัน7นัดใช่ป่ะ
ใช่
ใช่พี่ใช่
เฮ้ยวิโรจน์หกนัดดิ
หกนัดหกนัดพี่หกนัด
7ดิ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
สี่
มันมองหน้ากูละ
ห้า
ห้า
หก
หก
เฮ้ยเอาเวลาหมดก่อนไอชิบหาย damage คอนะ คือตัวเวลามันอยู่ใกล้เห็นไหมมันจะหันหน้าใส่เห็นปะ เห็นปะ เวลานั้นหน้าหันเราจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนมีคนอยู่ข้างๆเข้าใจปะแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่าข้างกำแพงแต่ตรงอย่างเงี้ย อันหนึ่งอะดูใหม่
79 51 23
4 นัดตายเหรอ คิด4 นัดตายอันหนึ่ง
เหลือ19
แม่งเยอะชิบหาย5 นัดต้องยิง5 นัด ดูใหม่หาหัวไม่หาคอไม่เจอว่ะเฮ้ยวิโรจน์เอาผ้าออกได้ไหม ไม่เห็นคอเดี๋ยวโดนหัว <laughs> ดูดิ เอามาดูเดี๋ยวเห็นหน้าเห็นคอไหมล่ะเห็นคอไหมซูมดูดิคออยู่ไหนเนี่ย คอพับแป๊บ
ไม่มีอ่ะ
<laughs> หาคอไม่เจอ แป๊บหนึ่งเอาดูใหม่ 1 2 3 4 5 6
อ๋อเกาะ20 คือ
เกาะ 20ยิง 6 นัด เกาะไม่มีเกาะ5เกาะ5เลือด100จะยิงอยู่ประมาณเท่าไหร่อะ4 นัด
4 นัด
107นะ นี่ว่าเท่าไหร่วะ120กว่า
ของทัก 123
127 123 123ยิง5 นัด120ยิงเท่าไหร่นะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
เมื่อกี้6 นัด
6 นัดนะ ฝีข้าง1เท่ากันไหม
5 นัด
พอๆไหม
5 นัดเท่ากัน6 นัดเท่ากัน
6 นัดไม่ได้ยิงเบิ้ลนะ นับรถกระสุน6 นัด
อายกอ่ะ
1 2
2
3
3
4
4 4 นัดตาย
4 นัดตาย ตรงคอตรงหลังข้างเดียวกันเอาง่ายแถบเนี่ยคือ
ก็แสดงว่า
อย่าแป๊บนึงอีกจุดหนึ่งจะเป็นด้านหลัง ไม่ได้หักหลังนะย้ำว่าไม่ได้หักหลัง <laughs> หนึ่ง
พี่ก็เล่นเยอะเกิน 2 3 4 5 เท่ากัน
5 นัดเหมือนกันเห็นไหม
5
เมื่อกี้นัดสุดท้ายเหลือ19ป่ะ
ใช่
เหมือนกันโอเคด้านหลัง
เหมือนกันทุกประการ
คือช่วงระหว่างคอเนี่ยเท่ากัน ติดกล่องไหมวะ3 4 5 6 นัด
เท่ากัน
2 3 4 เท่ากัน
เท่ากันนะผมย้ำไว้เลยว่าถ้างั้นก็ยิงช่วงคอช่วงหลังช่วงอกเนาะ ช่วงคอมีคอ มีฝีข้าง มีหลัง หลังนี่ไว้กดระเบิดป่ะวะเนี่ย นี่ก็เหมือนกันครับผมเท่ากันหมดเลย3 ตัวเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้ถึกกว่านะตัวนี้อาจจะมี ใบเล่อาจจะมีแฝงเรื่องเกาะเราก็เลย ไม่ชัดเจนเนาะ อันนี้พอเห็นชัดไหมวิโรจน์จะยิงขายิงแขนเปล่า ทัดล่ะทัดจะยิงขายิงแขนยิงไหล่ก็ยิงไหล่ต้องยิงด้านข้างนะยิงมุมนี้นะถึงจะยิงหนัก เข้าใจไหมยิงด้านข้างอย่างเงี้ยถึงจะยิงหนัก
อ่ะลองอันนี้ดีกว่า
แต่ถ้าเป็นไหล่ถ้าไหล่จะยิงขอบข้างเงี้ยก็เหมือนเรายิงเฉี่ยวอะ damage ก็จะอยู่ประมาณ10กว่า อย่างนึงดูหยกอ่ะอันนี้น่าจะประมาณ6นัดตายยิงข้าง1เห็นไหม6นัดจากโดน damage เท่าไหร่ล่ะ อยากดูตั้งแต่ อยากดูตอนเล่นอ๋อตอนเล่นเหรออยากดูตอนเล่นใช่ไหม <laughs> ดูนะ7นัดมั้ง ยิงว่าวครับ6นัดอยู่นะ7นัดตาย ยิงว่าว1นัดโอเคอันนี้มองหาพี่ตูนะนกน้อยอยู่ไหน1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นัดเกาะ20เกาะ20ยิงแขน9นัดยิงไหล่9นัดนะครับ
เฮ้ย
ระยะใกล้นะย้ำว่าระยะใกล้เพราะปกติเราจะเจอระยะวัดก็อยู่ประมาณช่วงเนี้ยเข้าใจป่ะดูนะ นี่กูกดไป24นัด <laughs> ดูเอา นี่คือเกาะ20 24นัดตาย
ของ
เห็นยัง
อ่ะฮะ
นี่แหละ ตัวละครขายตัวละครชายถึกกว่าไหมพี่ ไม่แน่ใจนะโคโค่ของพี่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวละครจะถึกกว่าไหม แต่หยกดูนะเมื่อกี้คิดคู่นะ แต่ตัววิโรจน์นี่น่าศึกษามากกว่ากันเลย รู้ไหมระยะแค่เนี่ยกี่นัดตาย14นัด14นัดนะเว้ยระยะแค่เนี่ยระยะไกลไม่ต้องสืบเป็นแม็ก <laughs> ดูนะ ระยะรถสองฝั่งเนี่ย ยิงโดนไหมวะวิโรจน์โดนปะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนหรอ โดนไหมโดนไหม ไม่โดนหรออะไรวะแม่งยิงเต็มลำเลย อ๋อไม่โดน เฮ้ย
อันนี้ไม่โดนไม่โดน
ดูเป้าพี่ดิ
อันนี้โดนครับ
เฮ้ย
อันนี้ไม่โดน
มึงมีตัวตนไหมเนี่ย
สองนัดละ
โดนพี่โดนสองโดนโดนสองนะ
อันนี้
ไม่โดนโดนโดนสาม
ไม่โดนอันนี้สามสี่
เอ้า
เอาเรียบร้อยเก็บหมดตี้
เฮ้ยกูงงอะไรของมึงเนี่ยตัวผี บั๊กครับ
เราหลอกนะ
พี่
ชิบหายละเห็นอะไรไหมมีคนเห็นอะไรไหม
โดน หมดหาย
มีคนเห็นปะเห็นปะ เห็นอยู่ใช่ปะ เดี๋ยวผี มึงหลอกกูแล้วตัวละครตัวเนี้ย
<laughs> ดูที่ไม่มีขา
อย่ายิงรถเดี๋ยวรถจะพังรถมันยิงไม่กี่นัดตายอยู่
มันไม่มีขาพี่วิโรจน์อ่ะ
รู้ไหมพี่ยิงแบบไหนรู้ป่ะ เมื่อกี้พี่เล็งกลางอกเลยนะ
ไม่รู้
เนี่ยพี่เล็งอย่างเงี้ย เมื่อกี้เล็งวิโรจน์อย่างเงี้ย ดูลองเอาพับจอไปดูก่อนก็ได้อะในไลฟ์อะ
ดู
เออ
เห็นละ
เนี่ย
ไม่โดนนะโดน2นัดละ3 4
เอ้าทำไมโดนหัวล่ะ
5
เนี่ยไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
6ไอ้5นัด
ไม่โดนอ่ะ
6นัด7 8
เนี่ยไม่โดนเนี่ย
9
กูไม่ได้ขยับเป้า
10นัด
โอ้ โปกลางโอ้
พี่ลองของทางเดี๋ยวทางนับ
นี่ หนึ่ง
1 <laughs> เชี่ยหยกไปแล้ว1นัด2 3 4ไม่โดน
ฮะ ฮะ
ไม่โดน
อะไรของคิดเนี่ยเฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ย
5ไม่โดน
เฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ย
ไม่โดน <laughs> เมื่อกี้5นัดเหลือ 50 กว่า
อะไรวะ ไอ้ยกไปยืนดิเดี๋ยวยก คิดแม่งกากเอี้ยเนิร์ดมากเลย มีใครเห็นเหมือนผมไหม พี่ลงกี่โมงครับผมจะไปรับเมียอ่ะไปรับได้ไปรับได้เดี๋ยวพี่ไม่ซีเรียสเดี๋ยวเราทำภารกิจภายนอกก่อนเนาะวิโรจน์ ลองดูจอนะเราวิโรจน์จะตกใจมากกว่าพี่อีก เอาใหม่นะดูนะช้าๆนะ2 นัดโดนกี่นัด
อันนี้โดน2 นัด
สองนัดพี่
2 3 4 5นัด
เอาละเอาละกูเริ่มเจอละ เอาใหม่หยกพี่ไม่ชัดว่ะ เอายืนข้างๆกันเลยนะ ยืนข้างๆกับไอ้กับตัวนี้เลย เดี๋ยวผมไปดูคลิปพี่โอเคเดี๋ยวพี่จะทำไว้ลง YouTube ไว้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ใน TikTok ด้วย อันนี้ก็ดูก่อนว่าอาจจะได้หลายแนวอยู่แต่บางทีอาร์คพี่อาจจะซ่อนไว้เพราะว่าเราจะเอากุญแจเราเก็บไว้ดีๆหน่อย
2 3
เฮ้ยทำไมโดนหัวล่ะ หัวกระสุนเดินไม่เท่ากันแป๊บนึงดูใหม่
1
เฮ้ย
ไม่โดน 2 3
นี่กูยิงไม่แม่นเหรอหรือกูยิงว่าววะ
4 5 6 7
เฮ้ย
เหลือ5เนี่ยเหลือ5เนี่ย8นัด
อะไรวะ
8นัดตาย
ไม่ใช่กูแล้วไม่ใช่กูแล้วเป็นตัวเกมแล้ว
คิดมันแปลกหรือเปล่าพี่
เฮ้ย
หนึ่ง สอง
เฮ้ย
ไม่โดน สาม
สาม
สี่
สี่เข้าหัว
งง นี่เล็งอกนะเว้ยเข้าหัวเฉยเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เฮ้ย
ไม่โดน หก ไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่โดน เจ็ดเหลือสองเมื่อกี้แปดนัดตาย
พอตัวถังขยะยืนอยู่ข้างๆนู้นน่ะข้างๆอ้วนน่ะ ตัวถังขยะยืนข้างๆอ้วนตอนนี้ยืนหน้ารถเหมือนเดิม ทัดถอยไปอีกชิดรถเลย ชิดรถทัดน่ะ ข้างๆวิโรจน์ตรงที่เห็น ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละถือปืนโอเค อันนี้105ตาย ทำไมเมื่อกี้กูยิงไม่ตายวะ งง วิโรจน์เดี๋ยวไปเกิดใหม่แป๊บนึง เมื่อกี้เรายิงไม่ตายมันยังไงวะแล้วหลายคนด้วยนะยิงก่อห้าไม่ค่อยเข้า สงสัยอาจจะเป็น
ยิงไกลยิงขาหรือเปล่า
ควิกแล้วออกอะไรกับอันนี้กับตอนที่
อืม ตอนกระโดดป่ะพี่ยิงขาอะไรพี่
แป๊บนึงอันนี้ปกติอ่ะปกติสไนประเภทเนี้ยมันจะเป็นสไนที่ขี้โกงเว้ย แป๊บนึงนะคอยดูหยกนะคอยดูหยกนะ อันนี้แขนนะ อันนี้ศอก นะอย่าแป๊บนึงอันนี้ขา เหลือเท่าไหร่โคโค่ รอตัวเลขครับผมรอตัวเลขจากทีมเรา อันนี้ขาอ้วนเหลือเท่าไหร่ ได้วัดตรงนี้แหละ18อันนั้นล่ะโคโค่ไอ้อ้วนเหลือเท่าไหร่อ้วนเหลือเท่าไหร่ เหลือ 9ครึ่งหนึ่งเลยนะ
เก้า
อันนี้ก่อน20แป๊บนึง โดนไหมวะโดนไหมพี่ยิงโดนไหม โดนไหมวิโรจน์ ไม่มีสัญญาณตอบรับโอเคแปลว่าไม่โดน มันขาผีมันขาวด้วยวะเหลือเท่าไหร่ มันขาผีมันมองไม่เห็นไงเห็นไหมเห็นไหม ลืมขาผีมันมองไม่เห็นเหลือ 59เหลือ59แป๊บหนึ่งนะสองคนนี้เหลือเท่าไหร่วะ
เหลือ59พี่
เท่าไหร่
เหลือสี่ เหลือสี่
เหลือเท่าไหร่
16พี่16 16ฮะผมก็ฮะเหมือนกันอ๋ออะฮะ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
ของพี่คนนั้นต้องเหลือเยอะกว่าไม่ใช่เหรอ
แม่ของแกเลือดเท่าไหร่
10เหลือ110ไอ้107พี่107เหลือ 16
ฮะ
เลือดเท่าไหร่นะ
ผมทัก 123เลยนะ
123กับ100 นี้
เชี่ย ร้อย 116
107
อ๋อแปลว่ายิงขาแม่ง
107 แม่งแปลกๆพี่แม่งแปลกๆเชื่อผมดิ
แปลกๆว่าไอ้เหี้ยเริ่มเห็นยังเริ่มเห็นข้อสงสัยกันหรือยัง เริ่มเห็นไหม
เริ่มละ
เออ
เริ่มละไปเกิดใหม่แป๊บนึง
ยิงไกลยิงไกลยิงเบาพี่
เอาใหม่นะจุดขา
ยิงไกลยิงเบา
เหมือนจะบั๊ก เดี๋ยวคราวนี้จะเปิดแขนนะอันนี้ อย่าคราวนี้เปิดแขนนะอย่าคราวนี้เปิดแขนนะคราวนี้แขนนะหันตะแคงข้างนะ ตะแคงข้างเพราะว่าจะต้องยิงในจุดที่ว่าเป็นแขนข้างเดียวเพราะว่าถ้ายิงแขนเมื่อกี้เหมือนเรายิงศอกเห็นป่ะศอกมันทะลุไปไหล่เห็นป่ะศอกมันทะลุไปศอกด้านอีกด้านยิงข้อแขนไปทะลุศอกพอยิงข้อแขนทะลุศอกปุ๊บ damage มันเป็น2เท่าเห็นอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ลอง test ให้ดู2ตัวแล้วก็เริ่มยิงขา ถ้าคนตามทันนะถ้าคนตามทันคลิปนี้นะ อย่ายิงเล่นอย่ายิงเล่นอย่ายิงเล่น ตะแคงข้างนะ ดาบถือปืนวิโรจน์ถือปืนให้หน่อยปืนมันจะยาวกว่าเวลาถือมีดมันไม่ยาว แล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนโคโค่โคโค่โคโค่ โคโค่ก่อห้าโคโค่ก่อห้า เออนั่นแหละเอาแล้วเดี๋ยวเราหาเหลี่ยมยิงเองระยะเดิมครับผมเพราะว่าใส่ลั่นสี่ระยะไกลจะเบาแป๊บนึงครับผมขอตอบแชทแป๊บเมื่อกี้เรายิงขาเนาะเราเห็นจุดพิสดารของสไน ในขาอ่อนละ ชิบหายแล้ว
คือยิ่งไกลเอ้ยยิ่งใกล้ยิ่งเบาพี่ อะไรยิงขา
จริงๆไม่ใช่แต่จริงๆน่ะของพี่สไนใช่ไหมมันพี่ใส่ลั่นสี่ลั่นสี่มันทำให้สไนระยะไกลน่ะเบาปืนยิงยิ่งยิงไกลยิ่งเบาเข้าใจไหม damage จะเบา
ใช่ใช่ใช่
แต่กระสุนจะเกาะเป็นกลุ่ม เพราะว่าพี่วัดมาหมดแล้วแต่ก่อนนะสไนยิงขานะรอบนี้ขาช่วงขาบนนะผมขาบนเอ้ยไม่ใช่ขาบนขาล่าง เท่าไหร่โคโค่ เฮ้ยทำไมตายล่ะ10วิโรจน์เหรอวะเดี๋ยวนะ วิโรจน์ เมื่อกี้59 59เท่าเดิมเห็นไหมจุดเดิม เท่าเดิมเปล่าทัด เดี๋ยวเท่าไหร่
เหลือ40
เฮ้ยพี่ลืมไปว่ารอบนี้จะยิงแขนนี่หว่า เดี๋ยวขอขาให้ชัวร์ก่อน เท่าไหร่
สองพี่
เหลือเท่าไหร่นะเอาใหม่
สองสองเมื่อกี้อาจจะ
2ไอ้ทัดเหลือเท่าไหร่
สองใช่
ทั
40
ดเหลือ40มึงบ้าไปแล้วปืน
เออ
เห็นเท่ากันนะ
เดี๋ยวแคป
แน่นอน
เดี๋ยวแคปให้ดูนะ
อย่าไปเกิดใหม่แป๊บ ใครกลัวเสียสกอร์ก็อันนี้นะ เดี๋ยวต้องเคลียร์รถก่อน อ้วนรอเลยอ้วนรอเข้าที่ใหม่เข้าที่ใหม่ เนี่ย
ไม่โดน อ๋ออ๋อพี่
อะไรวะทำไมตัวเลือด10เลือด110ใช่ไหมเลือด110นะแป๊บหนึ่ง ตัวโคโค่เลือด110ไหมหรือว่า100เดียว ไม่เกาะบั๊กก็ตัวละครบั๊ก เลือด110เหมือนกัน เอาละ เมื่อกี้ยิงขานะอันนี้ยิงขาเอาชัวร์นะยิงขาเอาชัวร์นะผมเดี๋ยวอัดย้อนหลังไว้เวลาจะเอาไปทำคลิปอีกทีนึงโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงขอตอบแชทกัน ทั้งหมดเนาะ เอาละแป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับผม93คนดูครับ93คนดูนะตอนนี้กำลังวัดอันนี้อยู่เนาะวัดสไนวัดสไนคราวนี้จะเป็นแขนนะครับผมยิงแค่ยิงข้อศอกข้างเดียวนะครับเพราะว่าสไนมันจะเป็น damage ยิงทะลุเราต้องยิงให้แม่นหน่อยในจุดที่ว่าควรจะยิง โคโค่เดินเข้ามาอีกนิดนึงหน่อย เดินขึ้นมาข้างหน้าอีกประมาณสักก้าวหนึ่ง โคโค่ อีกนิดนึง โอเค มองเห็นพี่ตูนเปล่าทำแบบพี่ตูนหน่อยจะออกไปแตะขอบฟ้ายกปืนขึ้น ยกมือขึ้นยกมือขึ้นถือปืนนี่แหละนั่นแหละมันจะเห็นศอกมุมดีๆหน่อยโอเคเดี๋ยวจะยิงตรงฝ่ามือข้างเดียวนะ เริ่มจากใครดีวะ แป๊บหนึ่งอ้วนมองไม่เห็นอ้วนอ่ะอ้วนตะแคงให้หน่อย นั่นแหละสวยสวยช้าๆยิงข้อมือนะผมยิงมือยิงข้อมือนะ ทำไมอ้วนนัดเดียวตายวะอ้วนไม่มีเกาะนะ ไม่มองไม่เห็นมือวิโรจน์มืออยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งมืออยู่ไหนวะ โคโค่โคโค่ยกปืนขึ้นสูงหน่อย โคโค่ ไม่มันไม่ตายวะ ปืนอะไรมัน Barrett ใช่ไหม โคโค่นะ เหลือเท่าไหร่พิมพ์ตัวเลขเลย วิโรจน์ พยายามมองหาเนี่ยมุมเนี่ยคือถ้ามันโดน damage ซ้อนคือตายเลยไงพอนึกออกใช่ไหม เหลือเท่าไหร่วิโรจน์
เหลือ39พี่ของผม
เท่าไหร่
54
เหลือ54 39 54อ่ะ ว่าตัวละครตัวเนี้ยแม่งถึกละ <laughs> เหมือนมีเกาะเพิ่มเอาละ โคโค่เหลือเท่าไหร่นะอันหนึ่งขอกดตัว L ด้วยโคโค่เหลือ22ทัศน์เหลือเท่าไหร่นะ
54
เดี๋ยวนะ เกาะ5นะเว้ย วิโรจน์เท่าไหร่นะวิโรจน์54ทัศน์เท่าไหร่นะ
ใช่ 54 54
อะไรวะไอ้นี่ล่ะยกอ่ะ
39พี่ก็เยอะเหมือนกัน
39
ระยะไกลกว่าไม่ใช่เลือด120ด้วย
พี่ว่าน่าจะ